อันนี้ คุณหญิงชอบซื้อเข้าวังกัน เดี๋ยวหนูต้องชิมว่ามันเพราะอะไร เนี่ยตัวเนี้ยเป็นของฝากขั้นเทพ เดี๋ยวหนูจะต้องชิมว่าทำไมถึงจะต้องให้พินิจทำเอาทุเรียนแบบเนี้ยทำให้เนี่ย เอาโลละสองหมื่นทำให้เขาอะ
กล่องนี้เท่าไหร่อะพี่นิด
นี่ไงหนู เราจะ
ห้าพันบาท
ห้าพันขายดีมาก เดี๋ยวหนูต้องชิม อ่าหนูลองชิมมา นี่นี่
กล่องนึงมันกี่โลอ่ะพี่นิด
อ่ากล่องหนึ่งโลกว่า แต่ว่าลูกค้าวีพีเขาจะเอาแบบนี้ฝากผู้ใหญ่อ่ะหนูชิมสามชิ้นขึ้นไป
อ๋อโลกว่า
ต้องสามชิ้น
เหรอ
แต่มันเปิดจนเหนียวแล้วเมื่อกี้พัดลมมันเป่าเพราะว่าเด็กมันกินกันเมื่อกี้ไงแต่กี้มาเป็นทีมเลย
อืมมันไม่เหมือนกัน
หรือสามชิ้นสามชิ้นต้อง
ต้องสามชิ้นนะถึง
ชิ้นเดียวไม่ได้ตามสูตรของพี่นิด คือสูตรมันจะเหมือนกินของเกาหลีอะว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ถึงมันจะสมบูรณ์แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันได้อารมณ์ เขาเรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียง แสงสีเสียง เรากินนะเราต้องฟิน
มันต้องสามชิ้นพอดีใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าสามชิ้นแล้วมันจะเกิดอารมณ์แบบไหน สภาวะของเรามันเป็นช่วงไหนแล้ว เออมันเป็นแบบนั้น